หุ้นปันผลคืออะไรครับ
หุ้นปันผลเนี่ยก็เป็นกิจการที่เขาเนี่ยอาจจะถึงจุดที่เป็นผู้ชนะและเป็นผู้นำและนะแล้วก็เขารู้สึกว่าอาจจะไม่มีความจำเป็นที่ต้องเอาเงินเนี่ยไปลงทุนหนักๆต่อในอนาคตก็สามารถที่จะเอาเงินเนี่ยมาจ่ายคืนกับผู้ถือหุ้นเป็นเงินปันผลนั่นเอง ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่เขาเนี่ยใกล้ถึงจุดสูงสุดของธุรกิจแล้วสามารถจ่ายปันผลออกมาได้เยอะๆเมื่อเทียบกับกำไรสุทธิของบริษัทที่ทำได้
กำไรเยอะขนาดไหนทำไมไม่เก็บไว้เองฮะ
โอเค บริษัทเนี่ยถ้าเก็บเงินเอาไว้เนี่ยเขาต้องเอาเงินนี้ไปทำบางอย่าง ไม่งั้นเนี่ยเงินเนี้ยนะมันจะเก็บไว้ในบัญชีออมทรัพย์ซึ่งผลตอบแทนมันต่ำมาก ถ้าบริษัทไม่มีโปรเจกต์นะที่เอาเงินนี้ไปใช้นะครับ บริษัทเนี่ยนะมันต้องถูกเป็นเจ้าของ เจ้าของเนี่ยนอกเหนือจากตัวเรานะ จริงๆแล้วจะเป็นเจ้าของเดิมด้วย สมมตินะถ้าพูดถึงชื่อหุ้นแล้วกันนะ ซี พี ออ เนี่ยเจ้าของก็อาจจะเป็นกลุ่ม ซี พี ถ้าบริษัทเนี่ยเก็บเงินเอาไว้ เจ้าสัวธนินเนี่ยก็ไม่สามารถเอาเงินจากบริษัทออกมาใช้ส่วนตัวได้นะงั้นถ้าเขาอยากได้เงินเอาไปใช้จับจ่ายใช้สอยส่วนตัวนะครับเขาต้องให้สั่งให้บริษัทเนี่ยจ่ายปันผลออกมา ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถที่เป็นเจ้าของบริษัทได้ส่วนใดส่วนหนึ่ง อาจจะแค่พันเดียว สองพัน บาทหรืออะไรเงี้ยก็เป็นไปได้